มา กูมาต่อจากคราวที่แล้ว ขอใช้มึงแล้วกันเลโอ มา ไอ้รุ่นพี่เซเว่น กระทืบมึงไอ้รุ่นพี่เซเว่น มึงต้องเจอด้านนี้ อืม ด้านแห่งความมืดเหรอ ด้านแห่งแสงสว่าง เอ้ย มึงต้องเจอด้านนี้ สัตว์ ด้านทะเลทราย เจอกูแน่ มาชัวเฮีย ชะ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  เฮ้ย กูเร็วเว้ย ตัวนี้เร็วเว้ย ตัวนี้เร็วเว้ย ตัวตัวนี้เร็วเว้ย เตะย้อนหน้าไป เตะย้อนหน้าไป เตะย้อนหน้าไปดิ เตะย้อนหน้าไปดิ มาดิ มาดิ ลองมาดิ มาดิ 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 ไม่ไง เตะย้อนหน้าไปดิ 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 เฮ้ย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 ตัดลำตัวตัดลำตัว โอ้โหทีเดียวสลบเลย ตัดลำตัวไปดิ เจออันติกูหน่อยสักชวบ ยา ชัวยาเอ้า แค่นี้เองเหรอ โอ้ ยา ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาไอ้อาจารย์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  เตะเตะย้อนหน้าไปไอ้อาจารย์ ไม่ไง ไอ้อาจารย์หน้าแตก ถีบไปดิถีบใครไปดิ อาจารย์อืมอาจารย์กระจอกแค่นั้นอาจารย์ เฮ้ยโอ้ไม่ทำลายหมดไถวะ แทงเข้าแทงเข้ากูแทงเข้ากูแทงเข้ากูสวบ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 อ้ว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 ตัดลำตัวไปตัดลำตัวไปโอ้ยเชี่ยท่านี่แม่งรุนแรงถึงหัวใจจริงๆว่ะตัดตัวไปตัดลำตัวไป ตัดลำตัวไป โอ้โหโดน โอ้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 ชิโอ้ชิ ไอ้ฟุบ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  เออไอ้เชี่ยท่านี่มันรุนแรงจริง ไม่ไง ไม่ไงลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาอ้าวต้องใช้จับไอ้เหี้ยไม่ไงยิงยอดหน้าไป เตะไปเตะไปไม่ไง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  ลูกมุ่นโขงสว่านเลยสัส ลูกมุ่นโขงสว่านไม่ไงท้าอะไรเข้ามันวะเนี่ย ไม่ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหสัตว์มากระบอกชะชะชูชีชะชูชีชูชูตุ้มตุ้มตุ้ม จูยู อืมอืมอืม มึงเข้ามามึงเข้ามา มึงเข้ามา มึงเข้ามาไอ้สัตว์มาทะลุ เอาเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยแต่ยังกะกะไหม เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห สัตว์เรือกูเต็มไม่ไงเหี้ยวันนี้ไอเซเว่นไอ้กระจอกไอเดอร์คิกไปดิ มาดิ ไอเดอร์คิกไปดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยลุกก่อนลุกก่อนลุกก่อน ลุกก่อนดิโอ้โห ให้กูลุกก่อนให้กูลุกก่อนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตามตัวไป ลุกขึ้นมามึงก็ต้องโดนท่านี้ โดน โอ้โห เตะหน้ากูเลยอ่ะเตะหน้ากูเลยมึงเข้ามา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 สบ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 มัดกูไปวะ ไม่ไง เจอกูจำเป็นไปดิ ไม่ไง มาดิมัดไว้ มัดไว้ มัดไว้ ไม่ไง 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประมาทไปหน่อย ไม่ไงจะทำตัวไปดิ โอ้ยไม่โดน ตูม โอ้ย โอ้ยไม่โดน ไม่ไง เข้ามาเซเว่นไอเซเว่นนะ ไอเซเว่น ไอเซเว่นไอเซเว่น ตามตัวไปตามตัวไป ย้อนหน้าย้อนหน้า ย้อนหน้าย้อนหน้า ย้อนหน้าย้อนหน้าไปดิ ไอ ไอเฮียนี่ ไอเฮียนี่ ไอเฮียนี่ไอเฮียนี่ เออ โอ้โห รัวแล้วเฮ้ยมึงสองรอบติดเลยเหรอ โอ้โห โอ้โห สัตว์สองรอบติดเลย เฮ้ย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  อย่าพึ่งนะเว้ยอย่าพึ่งนะเว้ย อย่าพึ่งนะเว้ยไอเซเว่นโอ้โหไอเซเว่นไม่พักเลยนะไอเซเว่น ตัดลำตัวไปดิ เออเอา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  อย่าคิดว่าจะปิดฉากกูได้อย่าคิดว่าจะปิดฉากโอ้ยเยี่ยมเดินแบบท่ากู โอ้โหไอสัตว์เอ้ย ไง มาดิ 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 ไปย้อนหน้าไปถีบย้อนหน้าไป โอ้โหจุดฟิตไอ้เหี้ยเอ้ย อืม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 มาดิเข้ามาเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามาโอ้โห เสียท่าแม่งแรง มึงเข้ามา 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 มึงเข้ามาไอ้สัตว์มึงเข้ามา เฮ้ยเฮ้ย ท่าผิดท่าผิดไอ้เหี้ยท่าผิด กูเล่นท่าผิดไอ้สัตว์เบาหรอกกดปุ่มผิดไอ้เหี้ย ไม่ไง ไม่ไงทางโค้งสว่านกูไม่ไง เออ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 เหี้ยท่าแม่งรัวท่าแม่งรัว โอ้โห มันคุยควาย มัดคุยควาย โอ้โหสัตว์แม่งท่านี้อีกแล้ว ให้กูพักก่อนให้กูพักก่อน อ้าวอ้าวอ้าว ไอ้อาจารย์ไอ้อาจารย์ไอ้อาจารย์ เฮ้ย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  ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยนี่เจอกูซ้ำตัวไป นี่ไงกูสับแม่งเลย สับแม่งเลยเอาไม่สับวะ ทุบแม่งเลยเหี้ย มาไอ้เซเว่นมึงมา มึงมาไปย้อนหน้าไป ตัดล้างไว้เหี้ย ไปฉากซะ ชวบ ย่า เซเว่นอ้าวตายเลยเลย เออเหี้ยมามันจะสิ้นกับกู มันจะสิ้นกับกู มาไอ้สัตว์กูไม่ให้มึงพักโลกไม่ให้มึงพักโลก ไม่ให้มึงพักโลก อือหืออือหืออือหือ มึงได้ใจเลยได้ใจเลย ลุกขึ้นมามึงลุกขึ้นมาไอ้สัตว์มึงลุกขึ้นมาจับทุ่มแม่งเลย อืม มึงลุกขึ้นมาเฮ้ยเฮ้ยเอาหลบได้เอาสัตว์ สวบอือหือ มันจบยกนี้แหละมันจบยกนี้แหละไอ้เซเว่น ไอ้เซเว่น ไอ้เซเว่นไอ้เซเว่น ลูกที่พงสวรรค์ มึงเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามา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 มึงเข้ามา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  มึงเข้ามา เออ เออเออเออมึงเข้ามา โอ้สัตว์มันวาทะมึงเข้ามา โอ้ยโอ้ยโอ้ย เซเว่น ไอ้เซเว่นเอ้ยเซเว่นเอ้ยเซเว่นเอ้ย ไอ้ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่มึงได้ใจแล้วเลยมึงได้ใจเลยมึงได้ใจเลย มึงได้ใจเลย กูพักก่อนกูพักก่อน มึงเข้ามามึงเข้ามา มึงเข้ามา มึงเข้ามา มึงเข้ามาสัตว์เจอท้ามาตายกูหน่อยอุ้ยโอ้โหตอนตอนใต้กำลัง โดนชุบ เลือกคลิก เอาไอ้เหี้ยไม่ตาย ไอ้สัตว์ไม่ตายโอ้โหเหี้ยไม่เหี้ยไม่ตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเล่นท่าเล่นท่า โอ้ถ้าเจออย่างนี้กูคงจะรอดหรอก เอ้ย เหี้ยเซเว่นไอ้เหี้ยเซเว่นนี่ได้ใจมึงได้ใจนะ ได้ใจนะมึงได้ใจนะ มึงได้ใจเลยมึงได้ใจเลยถ้ามึงเข้ามา ไม่ไงไม่ไง เปลี่ยนแบบท้ากูเฉยครับ ตัดลำตัวไปตัดลำตัวไปตัดลำตัวไป เป็นลูกคิก ทีบย้อนหน้าไป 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 มึงไม่มาใช่ไหมโอ้โหโดดเออนี่ไง มันเข้าเข้ามาไกลกูใช่ไหม ต่อยไปดิ อ่ะทีเดียวเองเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าประมาทอย่าประมาท อย่าประมาทอย่าประมาท โอ้โห ท่านี้มันรุนแรง ไอ้เหี้ยกูไม่ให้มึงเล่นท่าหรอกกูไม่ให้มึงเล่นท่าหรอก กูไม่ให้มึงใช้ท่าไม่ตายหรอก เข้ามามึงเข้ามาไอ้สัตว์มึงเข้ามา มึงเข้ามาโอ้ยเหี้ยโดนสะกิด โอ้โอ้ชิดโอ้ชิดโอ้ชิด โอ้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  ไอ้เซเว่นไอ้เซเว่นไอ้เหี้ยเซเว่น ไอ้เหี้ยเซเว่น ไอ้เหี้ยเซเว่นโอ้โห ไอ้เหี้ยเซเว่น ใจเย็นใจเย็นพี่ชายใจเย็นพี่ชาย ไม่ไงเหี้ยหลบได้เลย หลบหลบได้เลยสัตว์หลบได้เลย หลบได้เลยเหี้ยนี่ ไม่ไงตึงเลยเก่งเลยเก่งเลย เก่งเลยฮะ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  เข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามา มึงเข้ามาไม่ไงกูซับซอกไปดิ เออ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  มันเคว้งควาย โอ้ยท่านี้กูรังเกียจจริงๆไม่ไงครับ สับไปดิโอ้โหเชี่ยไม่โดน ชิบหายแล้วกูชิบหายแล้ว ไม่ไงไม่ไงสองที สองทีสองทีโดนไอ้สัตว์กระบองกูมาแล้ว ปาบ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  ชู ชา โอ้ยเชี่ยไม่ตาย อ้าวชิบหายกูตายแทน โอ้โห ไอ้เหี้ยนาทีสุดท้ายโอ้